สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โอเคครับ ต่อจากที่ร้านก็คือสรุปแล้วผมยกกล่องเขาเรียกว่ายกกล่องปะ
เดี๋ยวทำอย่างอื่นก่อน
เรียกว่ายกกล่องเนาะ
ยกบล็อก
เพราะฉะนั้นจะมาเปิดต่อนะกล่องที่เหลือก็คืออันนี้ครบยกบล็อกเนาะ Star Wars
ทำไมถึงกลับไปเอาครับ
มันคาใจ มันรู้สึกว่ามันต้องมีครบอะ โอ้โหตัวนี้ พี่ผม ไอตัวอ้วนๆอะ
ตัวมันตลกไหมแกะนี้อยากเห็นอ่ะ
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
แกะให้ดูตัวนี้เลย
ไหนละ
ไปดู
คือจริงๆแล้วก็คือคาดหวังโยดาไว้
อุ๊ย
โอ้โห
เดี๋ยวกันนะ
ตลกดีรออะไรอ่ะ
ตลก
ใช่เหรอ
แต่ก็น่ารักอยู่นะดูดิ
เนี่ย เป็นกิ้งก่า
รักออก
อ่ะต่อเลยไปไวๆ
จริงๆอ่ะตัวที่อยากได้ได้ครบแล้ว
เอาจริงว่าถ้าไม่มีครบเซตมันก็
ใช่
แต่มันคาใจ
นะ
อันนี้คือหวังโยดา
ไม่มีครบเซตมันก็
อ่ะต่อ อันนี้ไงอ่ะ
เออ R2D2
อันนี้อะไร
อ่ะถูปะตัวหุ่นยนต์น่ะ
เป็นคางคกไม่ใช่
แก
กบปะกิ้งก่า เออก็น่ารักอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ
น่ารัก
เอาเธอเก่ง
มันดูขยับได้นะ
ยืดไปยืดไปให้คุณบุ๋ม
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน ไอพิมพ์ไม่ใช่ของกิน
เอานี่ไงหุ่นยนต์
อันนี้
อ่ะต่อ
ไม่ใช่
ครบบล็อกเหรอมึงวิว
ครบ
มันไปตามกลับไปเอามา
ครบกลับไปเอา
เอาเห
มันบอก
หมดแล้ว
รอ
มันทำใจไม่ได้
เออ
มันไม่สบายใจ
หุ่นยนต์น่ารักอยู่นะ
เนี่ยไม่ได้อยากได้เนี่ยเห็นปะ
เฮ้
ตัวเนี้ยอ่ะ
เขาเข้าไปอยู่รวมในกลุ่ม
เสียงมันอะ
เดี๋ยวก่อน
เฟซเขา
แกะไปเลยมะ แกะไปเลยเถอะเก็บทุกตัว เอาจริงปะ
น้องไม่น่ารักอ่ะ
เรา ฮะ
มันมีด้วยเนาะ
เรามีสิทธิ์ลุ้นโยดาอยู่
แต่
ยังมีสิทธิ์อยู่
ซีเคทเหรอ
เอาไปที่กล่องหนึ่งไป ขอโยดา
อ่ะเดี๋ยวแกะพร้อมกันนะ
ขอ secret
อ๋อไอ้พวกนี้ที่แกะไปแล้วใช่ปะ
ยกการ์ดโชว์พร้อมกันดิ มา
น้ำหนึ่งอ่ะ
1 2 3
โจปะ
อุ้ย
ไม่
โยอะไรโยธาเนี่ย <laughs> โยธา จบ
อ่ะแกะตัวน้องหน่อย
พี่แนะนำให้บิวไปซื้
ครบ
แต่อันนั้นน่ารักอยู่นะสีเขียว
อ secret เอง อุ้ยอันนี้
อุ้ย
อันนี้สวยใช่เพื่อนเพื่อนตัวนี้นี่
เพื่อนมันไง สวยใช่เป็นเพื่อนกัน เท่นะอยู่รวมกันหมดก็เท่อยู่
ใช่
ในกลุ่มเขานี่ไงอยู่เนี่ย
เนี่ย
ใช่
แก๊งสรรพสัตว์
แต่เนี้ยไม่ใช่เลย
การ์ดเก็บไว้กล่องอะทิ้งได้
รอ แกะตัวนี้ดูดิ
อ่ะจบนะคะสบายใจยัง
จบ สบายใจ
อ๋อก่อนจะไปถึงได้อันนี้แม่งอกอีกหน่อยนึงของเธอเองอะ
ยาวคราวนี้
อันไหนดูดิ
นี่เพื่อนเขาเอาไป
กล่องเอากล่องที่แกะแล้วได้ไอ้นี่มาเขาเรียกว่าไอ้อะไรนะ Astro Boy ปะ
คุณบุ๋ม
Astro Boy เอาตัวเท่ดิ
ก็แกะหมดเลยไง
มีตัวเท่อยู่
ก็3ตัวเธอก็ไปยืนดิ เอ๊ะ3หรือ4ตัว
นี่
ซื้อกี่ตัว
ตัวนี้เลย ซื้อไม่รู้ว่าห้ามั้ง
สาม
อ่ะ
4
สี่ตัว
ตัวนี้เท่มาก
ฮะนี่ไงตัวหนึ่งอยู่ในนี้
สีดำก็สวย
ใช่สีเทา
คุณบุ๋ม
เอ้า
ตัวหนึ่งอยู่ในนี้
นี่ไง
สีเทา
ครบเซตเขาก็น่ารัก
แต่เขาบอกว่า Star Wars
นี่ไง
ก็คือตัวนี้สองตัวนี้แพงสุด
เนาะ
ไม่ได้แย่นี่
นี่ไงถุงมันอยู่ตรงนี้ที่มันอยู่ด้วย
เนี่ย
นี่ไงสวย
คือผมมันต้องแบบว่าตอนนี้เรามีครบทุกตัวยกเว้นโยดา จบ เท่านี้แหละ เข้าวงการ
ว้าวสวยนี่
ใช่ไงสีดำ
แล้วสีเนี้ยสีนี้ชอบสุดเลยบิวอะ
อัน นั้นสีฟ้าป่ะสีชมพู
ไม่ใช่อุ้ยบิวชอบสีนี้สุด
สีชมพู งานจริงอาจจะสวยนะ
รันเข้าวงการ
ในสีดำของบิวเป็นอะไรอ่ะ
อุ๊ย
นี่สีดำ
อ้าวสวย
สวยเธอ
สวย
สีดำก็ใสๆ
บุญบาป
นี่
สวยค่ะ
นี่
เอาดูก่อนค่ะมันเป็นสีแดงค่ะแล้วมันมีหัวใจค่ะ
สวย อุ้ยเป็นงานใส
อ๋อเหรอ
ไหนขอดูหน่อย
เอามันสวยค่ะ
อันนี้ขี้เหร่สุด
อุ้ยสวย
สวย
ถ้ากับว่าตัวนี้ขี้เหร่สุด
ไม่ขี้เหร่นี่ก็ไม่ขี้เหร่
สวยค่ะอ๋ออัน
เพราะมันเป็นงาน
หมดแล้วเหรอ
นี้ขี้เหร่สุด
เนาะ
นี่ไง
หมดแล้วเหรอ
นี่ไง
หมดแล้วสามตัว
ใช่เหรอเราซื้อ
3หรือ 4 5
นี่ไง
มาสี่เรามี
ไม่ใช่เหรอ
สี่ตัว
ห้าต้องมีอีกตัว
มีได้ยังไงเขามีสี่ตัว
สี่ตัว
เอาเหรอ
แล้วครบสียัง
ก็บิวบอกว่ามีหกไง
อืม
นี่ของมันอยู่ข้างในเอาจบค่ะ
โอ
โอเคจบ
รู้สึกไงบ้างคะกับการโดนตกกล่องสุ่มครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นดีนะ
ครั้งต่อไปมีไหมคะ
มันเป็น feel เอาจริงป่ะเล่นพวกนี้มันเหมือน
มีแน่นอน
feel เอาชนะเอาชนะ
แล้วครั้งต่อไปมีไหมคะ
ก็ต้องอยากได้ Lord of the Rings
ไปอีก
อยากได้ Lord of the Rings มาจากไหน
Lord of the Rings มี วันนี้ไปดูอยู่ตอนแรกจะเอาแล้วยกกล่องกัน
มันเป็นเหมือน
Lord of the Rings ไง
โมเดลใหญ่ป่ะใช่โมเดลตัวใหญ่ป่ะอ๋อเหรอ
ตัวแบบเดียวกันเลยใช่
อ๋อที่ว่าพี่บอกว่ามันเป็นแล้วมันอยู่ข้างๆกันอะนะ
ที่มันมีกอลัมน์ที่ผมบอกไม่เก่งอ่ะกอลัมน์อ่ะเออโคตรเท่เลยนั้นน่ะ
อ๋อใช่มี กอลัมน์นั่งท่าเนี้ย
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมที่มันอยู่ข้างๆ
รู้
หนัง
กันอะ
เรื่อง นะ
Lord of the Rings อ่ะที่มันหาแหวนเนี่ยพี่จุ๋มเคยดูป่ะ
ใช่
แหวน
หัว
เอาแหวนค่าคืน
ขาด
เออนั่นน่ะเดี๋ยวก่อนจะ
ไหน
เจ้านาย
เจอกัน
เจ้านาย
เดี๋ยวรอบหน้า
เจ้านาย
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน
ปลดปล่อยข้าเถอะเจ้านาย
มาจบ